อย่ลืมเอาสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นธรรมะเนี่ยไปลดร้้งชำระจิตใจของพวกเราเราปล่อยในกิเลสตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็นทั้งหลายเนี่ยเข้ามาครอบคุหมหัวใจของเราจนกระทั่งมันบงการที่ตัวเราไปทําในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไรือชอบธรรมทั้งหลายไม่ต้องดูอะไรผู้ใหญ่ของผู้หลักผู้ใหญ่บ้าน,นปัจจุบันนี้ไม่ไว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรืออะไรก็ตามแต่แต่ละผู้แต่ละคนเวลาทํางานเนี่ย จะมองให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าปิดจิตใจที่ดีงามนี่ดูไ,ได้ยากเลยคนเราในยุคนี้ปัจจุบันนี้มองเรื่องผลประโยชน์เป็นหลักเลยเพราะนั้นท่านทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าเป็นธรรมะนี่ควรจะอยู่ภูเพราะนั้นท่านทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าธรรมะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะไปชำระทักขพอ่อจิตใจของพวกเราให้เป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นจิตใจที่มาหฬาร แต่เราก็มักจะละเลยในเรื่องของธรรมะไปโดยเฉพาะอย่างยางิ่งท่านหลายบางทีในเรื่องของธรรมะบางคนเนี่ยดูถูกไปก็ปเลยทําให้ธรรมะอันเนี้ยมันหมดคุณค่าไปอย่างนาง่าเสียดายนั้นที่ความจริงแล้วธรรมะอยู่คู่กับตัวเราธรรมะอันหนึ่งทั้นหลายที่เราทั้นหลายเนี่ยปัจจุบันนี้มักจะละเลยลืมเลือนโดยเฉพาะอย่างย,ออยางิ่งท่าหลายเวลาที่เรามาไหว้พระไหว้อะไรเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะนำมาไหว้พระก็ได้แก่ดอกบักอันนี้บางทีเนี่ยดอกบัวก็สอนทํามนให้กับตัวเราได้เป็นเช่นเดียวกันเขาเรียกไดว่าดอกบัวเน,นี่ยสามารถเป็นสิ่งที่เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีมากให้กับคนของพวกเราไม่ต้องดูใทั้งลายดูที่ใบบัวเนี่ยใบยบัวอนี่ชนงลายใบบัวเนี่ยไม่เคยหันหน้าไปในทางที่มันมืดเลยมันมีแต่ ใบบัวจะหันทิศไปรับแต่แสงสว่างเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่าเวลาพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศทางใดเนี่ยใบบัวก็จะหันใบบัวอันนี้ไปรับแ,แสงสว่างจากพระอาทิตย์่นั้นอันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันเป็นธรรมะที่มองให้กับย้อนมาถึงตัวเราว่าถ้าที่จริงคนเราเนี่ยหูหรือตาของเราเนี่ยถ้าเราจะเปลียนเหมือนใบบัวเนีี้มันก็คงจะ โดยที่ว่าเราทั้งหลายจะเอาหูไปรับความในสิ่งแต่สิ่งที่มันดีๆเอาตาไปรับไปเห็นในสิ่งที่มันดูจูตต้อง,งที่มนหมดอันนี้ปัญหาก็คือที่ว่าเราเอาใบบัวเป็นเยี่ยนอนีายนั่นก็คือกานเอาจิตใจของพวกเราเนี่ยไปสู่ในสิ่งที่ดีเนี่ยเพราะนั้นตรงนี้ทนั้งหลายถ้าหากว่าเราไม่ทําเช่นนี้เนี่ยมันก็จะทําให้ชีวิตของเราในมลนหมูหมูหม,ม,ม,มูไปดังหน้าสีไดจ เพราะนั้นคนเราถ้าเรียนรู้จากใบบัวก็คือว่านอกจากว่าเราจะเลือกดูเลือกฟังแล้วเรายังสามารถที่พยายามทาจิตใจของพวกเราให้เข้าหาในสิ่งที่ดีสิ่งที่งามหลีกเว้นจากความชั่วหรือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายชีวิตของเราก็จะมีโอกาสมีความสุขเป็นประกายเหมือนดั่งที่ใบบัวหรือดอกบ,บัวเนี่ยเจริญงอกงามเหมือน,อน,นได้เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่ง ดอกบัวก็เช่นเดียวกันเช่น,นเป็นคติธรรมอย่างไรดอกบัวเนี่ยเกิดมาจากโคนตงซึ่งอยู่ต่างเตี้ยและก็สกปรปกด้วยเป็นโคนตงที่สกปรปกแต่ว่าโคนตงที่สกปรปกนี่แหละเป็นที่ก่อกําเนิดของดอกบัวที่สวยงามซึ่งสามารถบานเบ่งขึ้นมาทําความดลปลานใจแล้วโดยเฉพาะดอกบัวเป็นสัญลักษณ์อย่างยิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ เพราะว่าเป็นดอกบัวที่นําเอามาถวายบูชาพระนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านหลายเห็นอย่างนี้เราควรจะได้ย้อนเล็กไปถึงว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยไอจุดกําเนิดของคนเราก็จะเ,เดียวกันถึงแม้ว่าคนจะบอกว่าเราเกิดมาเนี่ยมันเลือกไม่ได้บางคนอาจจะเกิดมาจากที่ต่งแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพูดเกินไปมนุษย์เราทุกคนเนี่ยเกิดมาจากที่ต่ำด้วยกันทุกคนที่ต่ำอันนี้นะ่าหมายถึง ก็หามายถึงความวิชาหรือความมรรคทั้งหลายท้งปกวกอันนี้เราทุกคนเกิดมาด้วยวความมรรคปัญญามันยังมืดมิดหมดเหมือนเช่นเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันดอกบัวซึ่งเกิดมาจากคนตรงที่มันเป็นสิ่งที่เรียก,บบกว่าสกขภพไอ้ดอกบัวก็สามารถที่จะชูช่อบเบ่งบานพ้นน้ําขึ้นมาแล้วเบ่งบานเป็นดอกบัวที่สวยงามแสดงถึงความสวา่างสวยความบริสุทธิ์ให้พวกเราได้ เพราะนั้นตรงนี้ท่านจงหมายระเปลี่ยเหมือนมนุษย์เราเช่นเดียวกันมนุษย์เราต่อให้จะกําเนิดเกิดมาจากควาวิชาแต่ถ้าหากว่าเรามีจิตใจที่ดีงามพร้อมทั้งขี้พยายามจะต้องต่อสู้เอาชนะปัญหาปัะสัยต่างๆอยู่เสมอนวแล้วละก็ชีวิตเราก็จะสามารถที่เย่งบานขึ้นมางามสวยถูกชอบประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกับเราเช่นเดียว ดอกบัวอันนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอันกอุปสกันเวลาที่น้ํามันขึ้นดอกบัวก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่เลยอย่างนั้นมันก็พัฒนายืดตัวขึ้นเพื่อที่จะให้พอล่มาเช่นเดียวกับกับชีวิตของมนุษย์เราคนเราเกิดมาไม่มีใครหรอกที่จะพ้นไปจากปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มัน้าโมเข้ามาในชีวิตเกียบเสมือนอุปสรรคต่างๆในชีวิตที่มาขวางกั้นการเจริญเติบโตข้าวหน้า แต่ถ้าหากว่าเรายอมแพ้มันโดยที่เราไม่พยายามจะต่อสู้เหมือนเช่นดอกบัวเลรชีวิตเราก็จะต้องจงยูไวภายในน้ำาจางแน่นเพราะฉะนั้นเรื่องายควรเราจะสาเร็จหรือไม่สาเร็จได้ในชีวิตนี้ดูตัวอย่างอย่างดอกบัวถ้าหากว่าเรามีความภาคภินพยายามเราไม่ยอมแพ้ต่อโทรศัพท์หนาดนี้เราก็จะสามารถนำเอาชีวิตของพวกเราไปสู่ความสาเร็จอย่างที่เราปรารถนาได้ โดยที่เราไม่ยอมแพ้ต่อปรสัการณ์ทั้งหลายเหมือนเช่นดอกบัวที่ไม่ยอมแพ้ต่อระดับน้ำเช่นเดียวกันและสิ่งสําคัญอย่างยิ่งสําหรับคนเราก็คือว่าสิ่งที่เราจะสามารถนําเอาตัวเราเนี่ยไปสู่ชีวิตที่พัฒนาจนกระทั่งก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จนั้นก็คือว่าพลังใจนั่นเองพลังใจพลังจิตนั้นก็ได้มาจากจิตใจที่เข้มแข็งของเราแล้วจิตใจที่เข้มแข็งของเราเนี่ยมันได้ มันก็ได้มจาจากธรรมะาเเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าได้ดูถูกธรรมะธรรมะอันนี้แหละเป็นสิ่งทีเ่เป็นสิ่งที่ให้กำลังใจกับพวกเราทุกท่านทุกผู้คนเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเราเลือกไปเ,เพราะว่าเราท่านทั้งหลายเนี่ยไม่ใครไม่สามารถที่จะเลือกวันเกิดได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้แน่คือว่าเราทุกคนเนี่ยเราเลือกวัน เราจะตายดีกว่าเราจะตายร้ายกว่ามันขึ้นอยู่กับหนึ่งสมองสองมือของเราเพราะนั้นท่านทั้งหลายวันนี้เป็นเรื่องของความตายเราท่านทั้งหลายไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้เหมือนดอกบัวที่เกิดมาจากคนตรงแต่ในที่สุดพอถึงที่สุดดอกบัวก็สามารถที่จะถูกชอบเองเราท่านทั้งหลายก็สามารถที่จะเลือกที่จะตายได้เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าเราจะเลือกเปิดไปนด้เพราะนั้นท่านทั้งหลาย ให้การที่เราจะเลือกตายได้เนี่ยมันก็เลือกไองสองอย่างก็คือว่าเราจะตายเมื่อเป็นหรือว่าเป็นเมื่อตายตายเมื่อเป็นกป็นดังที่ท,ที่ยกพาจิตขึ้นไปกล่าวไว้แล้วว่าถ้าตายเมื่อเป็นเหม็นมากกว่าทรากสดเหม็นตลกด้วยคำชินมินยาจาบส่วนเป็นเมื่อตายว้ชีพชื่อกับดีมาทุกเหตทางกลกาฝันสิ้นวันหรือเพราะนั้นทนั้นหลายเราเลือกตาย ถ้าเราตายเมื่อเป็นเราก็ถึงสิ้นคุณค่าความเป็นหนุย์ไปในขณะนั้นตายเมื่อเป็นก็มีตัวอย่างให้เห็นมากมายเมื่อเร็วๆนี้ก็มีตัวอยา่างรองสารวัตรคน,นตายเมื่อเป็นภรรยาตัวนี้สาหารภรรยาตัวเองด้วยการยิงภรรยาตัวเองอันนี้ไม่ได้มีทางผ่านหะไยขอผ่านแต่มันเป็นเรื่องที่คอมองให้เห็นว่าเนี่ยตำรวจ ถ้าปากกระบอกปืนของตำรวจไม่มีคุณธรรมสำคับมันก็พาตัวเองไปสิดผิจบท้ายเย็นงนัหนึ่งเห็นไม่สนุนตรงนี้ถนนเนนต่งว่าแตกต่างจําหับความเป็นค่าของคนก็คือว่าคนคนนั้นมีธรรมดรปปะดุจป่าเช่นเดียวกันเดียว,ว่าบใจตำรวจครูคมคือจิตก็มีเองอันนี้ก็เรียวกว่าตายเมื่อเป็นนึ่นเงตายเมื่อเป็นก็คือตายด้จากับคุณงามความดี ตายได้จากคุณธรรมคนแบบนี้หมดคุณค่าเกิดมาเสียชาติอย่าพูดถึงแต่ครูอย่าพูดถึงแต่แตำรวจเมแต่พระเองเมื่อก่อนหน้านี้ไม่นานเท่าไหร่พระเองก็ข่มขืนเองมี่มีนเพราะฉะนั้นพระอันนี้ก็ตายเมื่อเป็นเช่ยน้ตายในครั้งที่หายใจอยู่หมดคุณค่าไปอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่าเรามองในอีกแง่หนึ่งก็คือว่าเป็นเมื่อตายไม่ตม้องดูอีกไครองค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุธทธเจ้าพระพุทธองค์เนี่สังขารร่างกายไปจากโลกนี้ตั้งสองพันห้าร้อยกว่าปีแต่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่คู่กับตัวเราอยู่เสมอเหมือนกับกเสมือนหนึ่งว่าพระองค์ไม่ได้จากไปเห็นไหมท่านวันนั้นตรงเนี้ยท่านหลายก็ไปเลือกเขาแั้ว่ว่าเราจะเลือกอย่างไน,น อันนี้มันเป็นสิทอยู่ที่หนึ่งสมองสองหมื่นเนันเองและถ้าหากว่าเราเลือกเป็นเมื่อตายเมื่อไหรเราก็ได้ชีวิตคนที่เกิดมาสมเป็นมนุษย์ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ข่างกลางพระพุทธศาสนาเพราะเป็นผู้ที่มีธรรมะม,มากนั่นองเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ท่านหลายว่าในเรื่องของความตายอยู่ที่เราจะเลือกเราจะเลือกดีกระดรเรือร้ายกระาษเพราะนั้นอันนี้เป็นหน้าที่ของท่านต่อไปเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งสำคัญในชีวิตพวกเราดูอย่างดอกบัวเราทุกคนสามารถประสบความสำเร็จและสามารถที่จะไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าได้เหมือนเช่นดอกบัวเช่นเดียวกันอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่าเองเอก็ฝใา้ท่านทั้นหลายไว้ตอนนี้เป็นธรรมาตรเล็กก็ขออนุโมทนาพลรรานิสงค์ที่ท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมกัน